สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีจ้า กลับมาแต่โรงเรียนอีกแล้วค่ะ ที่เดิมค่ะทุกคน อันนี้ก็ โอ้ มาดูความคืบหน้านะคะ <coughs> ฝุ่นเยอะมาก ปักอยู่ป่ะเนี่ย ปัก ปักชัวร์ อุ้ย มีเด็กน้อยด้วย เดี๋ยว ทางไหนได้บ้าง อ๋อ ลงไปดีกว่า หยิบโทรศัพท์แล้วนะ ปักวะวะ ปัก ปัก อันนี้ อันนี้ปักวะคะ
ฮะ
อันนี้ปักหรืออะไร
ปักปัก
ปัก ปัก อะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผิดคำสัญญาไง นาเดสวัสดีค่ะ
ครับ
ไปไปไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจมี่สวัสดีค่ะ
น่าจะใส่
มาแต่โรงเรียนค่ะ
ฮะ
กลับมาแต่โรงเรียนเมื่อกี้ค่ะ
คือมาสายเนี่ย
ไปเรียนค่ะ
ฮะ
ไปเรียน
บ่เคยเรียน
<laughs> เก็บคะแนนค่ะ
เก็บคะแนน
ค่ะ
อ่าเรียนเก็บคะแนน
ค่ะ
มีอยู่บ่
พละศึกษาไง
ฮะ
พละไง
พละ
แมนค่ะ
ภาระ
พละ ว่าแมน
มันนี่คือเอาลาวอ่ะ
หาพูดไทยก็ได้ค่ะ
ฮะพูดไทยก็ได้
จะพูดคอมเมนต์นะพี่ฟังออกไหม อะไร
เบื้องสุด <laughs> ยัง
ดูอ่ะ เดี๋ยวตอนตอนมาจากบ้านน่ะรองเท้าสีสีดำพอเข้ามาบอกปุ๊บสีขาว
ฮะ เออ สีขาวเลยบอก
ใช่
เป็นมนมนครับ
<laughs>
เขาตัดรถแล้วก็มาเห็นยังหัวหน้า
ก็ อยากแวะมาไงคะ
อะไรนะ
ก็อยากมาเฉยๆ
ไอ้ก็อยากมาเฉยๆได้กี่เที่ยวเนี่ย เช็คเที่ยวได้กี่เที่ยว
ของหนูหนูเพิ่งมาเมื่อกี้
เอา
แบบสวนกับไม่ยังไม่ได้ไปนู่นเลยค่ะ
เราจะเช็คเที่ยวยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพ่อมา
ฮะ
อ๋อพ่อว่าเช็คแล้ว
ไม่ก็ถามมิ่งไง จ้า
ก็พ่อเช็คแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เออเช็คแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เออเช็คก็เช็คแล้ว
จริงเวลาจริงเวลา
เอ้ยยังไม่เช็ค โอ้
<laughs>
พี่ลงมาตัดแล้วตัดแล้ว
ตัดตัดมึง ให้ท่าตัดไหมดิพ่อ ค่ะ ตามหนา
ตัดสันลางนะ เอามาก่อนสิบห้าบาท เอามา
เส้นเลยครับ
โอ้ยสิบห้าบาทกับเส้นกันเว้ย สุดได้เนี่ย เอ็มร้อยขวดหนึ่งไปเอา
เส้นก่อน
เอ็มร้อยขวดหนึ่ง
โอ้ยมันมีเงินหรอก
โอ้
ตอนสิ้นเดือนหมดแล้ว
โอ้ ขับรถให้เบิดมือเอ็มร้อยขวดหนึ่งเส้นก่อน
เงินออก เดือน
โอ้ เย็ม
เอาสิ้นเดือน
โอ้ยสุดได้เนี่ย
เอาวันนี้พี่แซมขับรถเหรอคะ
ครับสองเที่ยวโอ้
โอ้ยขับสามสิบห้าบาทลดให้ตั้งห้าบาท
ย
บอกคือ
โอ้ยยอมเลย
วันนี้พี่แซมขับรถเหรอคะ
ครับสามเที่ยวว่าจะเอาค่าแรงสามร้อยห้า
ใช่ เอ้ย เขาก็เอาเที่ยวละห้าบาทกับสิบห้าบาทสามเที่ยวเอามาก่อน
<laughs>
ไปซื้อขนมกิน เร็วๆจะบอกว่าสิบห้าบาทมามีอ่ะมามีให้ลูกน้องอ่ะโอ้ยเถ่าแก่ไหม
หนูปล่อยเงินกู้
ไหนเอามา โอ้ยมีบาทเดียว ลูกอมมันเดียวเลยบนเนี่ย
ปล่อยเงินกู้ไป
ปล่อยเงินกู้
<laughs>
กินดอกวันนี้มีดอกวันเนี่ย
มี
มีดอกไหม
มี
<laughs> มีดอกเหรอ
<laughs>
ฮะ
เอากี่ดอกดีนะ <laughs> หยอก
เดี๋ยวว่า
<laughs> หยอกหยอกหยอก
เริ่มงานแล้ว
แล้ว
มื้อเสร็จวะเนี่ยเสีย บ่เสร็จบ่
อืม อ๋อ เทที่เดิมเหรอคะ
เห็นที่เดิมยังไม่เสร็จเลย
อ๋อค่ะ ขับรถจริงเหรอคะนี่
ขับรถจริงแล้วเรา
ทำจริ
เอ้
ง
ย
ขับทั้งวันเลยเหรอคะ
ขับทั้งวันเลยแหละ ขับทั้งวันสิบห้าบาทยังไม่กล้าให้เลยเสียมิมอ่ะ
เฮ้ย อี
เอ็มร้อยคนนึงไปเอา โอ
ขับทั้งวันจริงเหรอคะ
้
ใช่ไหม
ครับสามเที่ยว
สามสิบ <laughs> โอ้ย
เอากับเพิ่นจ้างเกี่ยวละห้าบาทเนาะ
เอาก็ก็คือน้องมิงเนาะน้องมิง
เที่ยวจะเอาสามร้อยห้าสิบ
สำหรับจริง
เอ้ยเขาลดเหลือสิบห้าบาท บ่สามร้อยวะนะ เอ้ย
สิบห้าบาท
เอ็มร้อยคนนึงเอา
ได้ได้ได้
โอเคโอ้ยสิคุยกันได้อยู่กัน
คุยกันอะไรอยู่บ้าง
กินคนละเกิน
โอ้ มี มีแมงพูดกันนั่งครับ
ถึงแล้ว ฝุ่นมันหลายเนาะ นี่นะคะ ค่ะ
<laughs>
ได้ได้
นักเรียนเขาว่าเขาเรียนดอกนักเรียน
อะไรนะคะ
เรียนให้หยัง
อ๋อก็เรียน ไง
ฮะ
เรียนให้ได้ความรู้ไง
เรียนในความรู้
เรียนแล้วแบบนำไปใช้แบบในชีวิตไงในชีวิต
ไปใช้อย่างแนว
ก็แบบว่าในสมมติแบบทำงานอะไรอย่างงี้ไงพี่
อะอะไรนะ ไปไปทำอะไรนะ
เอา ฝึกสมอง
เออ
ทำงาน
อ่า
และ
เอาเรียนมาได้อหย่างแนวถามเนี่ย
และ อ่ะแล้วแล้วพี่ล่ะแล้วพี่เรียนมา <laughs>
เอาไอ้ถามอีหลาก่อน อีหลาเรียนมาได้อหย่างแนว
ได้เงิน
ตอบ
เงิน
ได้เงินไปเรียน
ก็ทำก็ไม่ได้ไปทำงานแล้วก็ได้เงิน
เดี๋ยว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  เรียนมาได้อะไร
เรียนมาได้ความรู้
เอาเอาไปใช้อะไรได้บ้างเอา
ความรู้เอาไป ความรู้เอาไปหาเงิน
หาเงินหาเงินอยู่ไหน
ทำได้ทุกอย่างเลยถ้ามีความรู้
เอาทำอะไรบ้างเอา
เออพี่ถามอย่างนี้มันก็มีหลายอย่างอะเนาะบนโลกนี้น่ะ
ฮะ เอา ยกตัวอย่างมาเนาะ
ทุกคนน่ะมาใช่ไหมทุกคนแบบต้องหาเงินใช่ไหมถูกไหม
เออ เออ ต้องหาเงิน
ถ้าไม่มีเงินอยู่ได้ไหม
เอาไม่มีเงินก็อยู่ได
อ้ยู่ได้ยังไงพี่อยู่ยังไง
อยู่แบบอดอดอยากอยากแล้วเนาะ
อดอดอยากอยากบ่มีเงินเลยอ่ะ
เออ
บ่มี
เอามีความรู้ต้องมีเงินบ่
มีความรู้อ่ะ
ฮะ
ไม่ถ้า
อ่ะ
มีความรู้เราต้องฉลาดคิดด้วย
อ๋อฉลาดคิดด้วย
ใช่แบบว่าเราจะไปเอาแบบเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้าง
โอ้
อะไรต้องถามนักวิทยาศาสตร์
เอาประยุกต์อะไรบ้างเอา
น่าใจดีวะ
เอาสัมผัสเลยเนี่ย
อะ
สัมผัสงานเลยเนี่ย
จะผ่านงานอย่างอ๋อหรือว่าเห็นงานเหรอ
เอา ฮะเออ
เออ <laughs>
คุณมีความรู้อะไรมาบ้างเนี่ย ไม่มีหนูไม่มีความรู้อะไรเลย
พี่แซม
ฮะ
นี
อะไรเอาอะไรอ่ะยกตัวอย่างอ่ะ
่
เรียน
เครียดอ่ะ
เรียนนี่ได้ความรู้ปะ อ่ะถามตรงนี้ล่ะเรียนได้ความรู้ปะ
ไม่ไม่ได้ความรู้ไม่ได้ไม่ได้ความอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนได้ความรู้ปะ คิดโดนอีกแล้ว
วิ่งเหรอ วิ่งถ้าถามว่าได้ความรู้ไหม
อ่า
ได้ความรู้ตรงไหนแบบว่า
วิ่งได้ความรู้ไหม
หึ
แล้วคิดนานทำไมเนี่ย
วิ่งก็วิ่ง
เออก็วิ่ง
ก็วิ่ง
เออ
ก็ได้ สุขภาพสุขภาพดีอะไรประมาณนี้
ไม่ได้ถามเรื่องสุขภาพถามว่าวิ่งเนี่ยได้ความรู้ไหม
ก็แบบเขาได้ ไม่
เออก็แค่นั้นน่ะ
ก็
คิดนานอะไรเนี่ย
ก็นึกว่าพี่จะอะไรแบบอย่างงู้นอย่างนี้ไงพี่เราเดียวเลยใช่ไหม
เอา กูคิดหลายอีกแล้วครับคิดหลายอีกแล้ว
กีฬาบ้างตกเลย
กูคนเรียนหลายสิแหละครับคิดหลายหลายเรียนก็คิดว่าได้ความรู้นะบ่แม่นเรียนนะเรียนซื่อ
ไม่ใช่ ไม่ก็แบบมันต้องแบบเกิดการ คำนวณทางวิทยาศาสตร์เหมือนไอน์สไตน์อะไรอย่างเงี้ย
ดูเขาต้องใส่หัวนะ
กายเตงเตง
โอ้บอแมน
อิหยัง
แอปเปิลอ๋ออันนั้นมันแรงโน้มถ่วงมันนะ
อ๋อแอปเปิลนะ อ่านั่นใครเป็นคนคิดค้น ใครเป็นคนคิดค้น ฮะใครเป็นคนคิดค้น
ได้แก่คุณคุณใช่ไหม
อืม
พี่แซม
เออ
ซื่อซื่อยังวะแซมอืม
แซมเรียน
เสียเสียวิ่ง
อืม
จ้องกรอหน่อยบอล
วิ่งก็ คิดโดนครับ <laughs> คิดบุย่องโดน
บอหนูจะตั้งฉายาให้ไง
อืมฉายาอะไร
ใช่ค่ะหรือว่าแบบ
ฉายา ฮะ
ให้มันแบบเท่ๆไง
แซมตะกรวด
โว้ย
เอากับแซมแลน
ใช่ไหม
แลนกับตะกรวด
เลน
ตะกรวดนี่เป็น ประเภทเดียวกันกับไอ้ตัวนั้นนะ
เหี้ย
เฮ้ย ว่าดีเลยว่าว่าไหนจังไหนเนี่ย
เอ้า มันเป็นภาษาแบบเหี้ยก็คือตัวเงินตัวทอง <laughs> อีหลีบ่
ดี
แม่นบ่
แมน
ฮะ
ตัวอะไรนะ
ตัวเหี้ย
โอ้ยก็พูดว่าตัวเงินตัวทองก็จบไหม
อ๋อ
เออ แล้ว พี่เรียนจบอะไรมานะ พี่เรียนจบอะไรนะ คิดคิดคิด
จบมหกจบมหก
ตัวเองเรียนจบอะไรมา
อ่า
จบอะไรมา
จบมหก จบมหก
ก็รู้ว่าจบมหกแล้วพี่จบอะไร
อืม เอา
แบบว่า
จบมสามก็ได้เอา
ไม่ใช่
จบอะไรอ่ะ
มือตัวได้
พี่เรียนแบบอะไรนะอะไรอะไรช่างยนต์เหรอหรืออะไร
ห้างในค่ายเลยอ่ะเจ๊
เออนั่นแหละ
อืมแล้วได้อะไรบ้าง <laughs> อ่าเห็นไหมโดนถามกลับแล้วเห็นไหม
อ๋อ
มะ
แต่ความรู้ไง
ความรู้จังไหน
<coughs> ความรู้มาหาเงิน
ต้มทุกบะไตรท่าจ้า
อ่ะอ่า
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
เหมือนกัน หาหาจากอะไรได้บ้างแบบว่า เราจะเอาความรู้ที่พี่ได้เนี่ยมาทำได้ยังไงได้บ้าง
ไอเขาอะ <laughs> ผมมีความรู้อหย่างเลย ผมมีความ บ่ได้มีอย่างเลย
เออก็ไม่ต่างจากที่หนูพูดเมื่อกี้หรอกมั้ง
ทิม ทิมไปหมดแล้วไอ้ทิมไปหมดแล้ว
เอาคือถิ่มไป
มันอู้
เสียเงินเนี่ยเสียเงินเนี่ยบอกปาตุงเนี่ย
บอกว่าส่งควยเรียน
មួយ មេเพชรเลยเนาะ
อ๋อ
อืม
เมียนอยู่บอก
<laughs> ได้ได้ซ้ำนี่แหละเนี่ยเรียนจบก็มาจังซี่แหละ
ជ្រូจะมืด ទៅដល់អា តលើ
เนี่ย เห็นบ่เรียนจบเฮ็ดหยังเนี่ย
នឹងឈោង
ถือกล่องซื่อๆบ่ต้องเรียน
เออ <laughs> เรียนจบมาถือกล้อง สบายบ่
บ่ต้องเรียน
สบายบ่ถามก่อน
สบาย
สบายเลยเนาะ
บ่ต้องเรียน
เออ
บ่ต้องเรียนเลย
เรียนจบแล้วบ่ต้องเรียนจังได๋
กลับไปบ่ต้องเรียน
រីតយូរណា ទេឲ្យបើចេញ
กลับไป
បើចេញឲ្យទូស្មើស្រះទៅលើ
กลับไปยังไง
ใบจบใบอะไรก็เอาทิ้ง <laughs> หยอก
โอ้ ย
បើឲ្យឲ្យឲ្យមិត្ត
ทิมทิมไปหมดแล้ว
មិត្ត ថ្នល់នោះ ស្មើ
เดี๋ยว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 เอาเอานิ้วอื่นได้ไหมเอานิ้ว
ទេបើឲ្យមិត្តថ្នល់នេះនោះ គឹ មស្រះ មក ខ្លាច
เอานิ้วอื่นเอานิ้วอื่น โอ้
នោះហើយគេថង បាន
ย sorry ค่ะทุกคน
วงฤทัยซื้อไผเนี่ย
ចោះ ទៅនោះលើនោះចោះទៅរត់នោះ
ซื้อกิ๊ก
ចោះ
ซื้อกิ๊ก
ចិននេះ ទៅទៀត បាទ
กิ๊กซื้อวงฤทัย
แมนที่เป็นเพื่อนยิ่ง
ខ្ញុំចង់เก็บมาល្អទេជ្រូ នេះ ដៃវា
อืม
อย่าอย่าอ่านสื่อเขาเด้อ
ចោះថ្នល់ ទៅលើចោះ ទៅលើចោះទុយ រត់ទៅលើ
เป็นหยังบ่แม่นซื้อเดิม
บอค่ะ
ឲ្យភ្លឿនឲ្យ ចង់ចង់ ថ្នល់វានោះ
บ่แม่น
เสื้อหนูหายหนูก็เลย
ស្មើមិត្ត ស្រះ
เนี่ยอาจารย์จับได้ปุ๊บ
ไปก่อน
នេះเก็บបានល្អ មក
ก็ จะถึกตี
ย้อนหยัง
ย้อนซื้อผิดใส่ซื้อมิ่ง
เพราะว่าความ នេះទៀតហើយ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเลยเห็นเสื้อปักซื้อมาอย่างนี้ซื้อก็ได้เอ
ចោះ ថ្នល់ ទៀត ទៅបាក់ ចោះលើ ទៅណា មកទៅរត់ ងាយគ្នាថា
เนี่ยนะ
อ
ចោះ
บางคนปักเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หนู
នេះគេខ្ញុំ
นั่นละ
ว่าจะไปปักคือกันแบบว่ามันโอ้
ដាក់ ដែរគាត់
เราอย่าเฮ็ดผิดระเบียบตรงกล้องเลยไหม <laughs> หยอก
បាទ
วงฤทัย
เพราะว่า ត្រង់ទៅបាក់លោនោះ
น้องฤทัย
ស្រែនេះលោចេញទៅ
ไม่ใช่ชื่อมิ่งนะคะ
มิ่งที่สุดแค่
ชื่อชื่อจริงไม่ใช่
ស្មើដល់
ชื่อเฉยๆไม่ต้องนามสกุลหรอก
យកវាលោ ឲ្យមុខនោះ
อ่ะก็ดูดิ
ไม่มี
ก็แซมเรียน
อ่านยังไงเนี่ย
ก็แซมเรียนไง แซม นามสกุลกับเรียน
อีเลีย
เออก็เลยได้ชื่อมาแ
พี่นามสกุลเล่นอยู่อะ
แต่ว่ามันเจ้า
ซมวิ่ง
ใจอีเลีย
ยากยาก
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้
ลืมนอน
ปิดคลิปให้ด้วย
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เบอร์เลยเบอร์ถนอទៅលើ
เช็คเกียร์เสร็จแล้ว
เหรอ ไหนไม่
บ๊ายบาย
បាទ
เห็นเลย
นี่ไง
เบอร์ ចេញទៅលើ
นี่ไง
ได้คนละกี่เที่ยวคะ
เบอร์ตัวพื้น ឲ្យនោះ
ได้คนละ ยี่สิบเที่ยวยี่สิบเอ็ด
ស្មើ พื้นស្រះ នេះហើយ
ยี่สิบสอง
ได้มาเห็น
ហើយចោះថ្នល់ ទៅនោះ
เห็นเบื้องแน่
นี่ไง อ่า
เบื้องแน่
ចោះថ្នល់ពីទីមខប់ស្រះនោះចោះទៅនោះ
อี
อี ไม่เกี่ยวแล้วครับ
<laughs>